สวัสดีค่ะ รายงานสดจากที่ดินแบ่งขายเฟสที่ 2 นะคะ วังกระโจมจังหวัดนครนายกนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นวิวเขาใหญ่นะคะ ชัดเจนมากๆเลยค่ะ นี่เป็นบรรยากาศหลังฝนตกนะคะ เฟสที่เราจะเปิดขายวันที่ 3 ตุลาคมนี้นะคะ คือโซนนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ สภาพเดิมนะคะเป็นท้องนาค่ะ แล้วเราพัฒนาเป็นที่ดินแบ่งขายนะคะ แปลงละประมาณ 200 ตารางวาค่ะ เนี่ยค่ะ จุดนี้นะคะคือโซน D นะคะ จุดนี้คือจุดเริ่มต้นของแปลง D1 นะคะ ไล่ไปถึงแปลง D15 นะคะ เนี่ยค่ะ และด้านนี้นะคะ คือแปลง E ค่ะ เนี่ยค่ะ E1 ถึง E11 นะคะ F1 ถึง F9 นะคะ คือโซนด้านนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แต่ละแปลงนะคะมีธงปักอยู่นะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจที่ดินขนาดตั้งแต่ 2 ไร่ครึ่งขึ้นไปนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กค่ะ เบอร์โทร 099-221-6289 นะคะ สามารถจองได้เลยค่ะวันนี้ แต่ถ้าหากลูกค้าสนใจที่ดินขนาด 200 ตารางวานะคะ วันที่ 3 ตุลาคมค่ะ เรามาพบกันที่นี่นะคะ เวลา 8 นาฬิกาค่ะ ที่ดินแบ่งขายที่วังกระโจมจังหวัดนครนายกนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ